ค่ะสำหรับการทดลองวันนี้นะคะก็จะเกี่ยวกับเรื่องวัสดุที่สามารถดูดซับน้ำได้และวัสดุที่ไม่สามารถดูดซับน้ำได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ในการทดลองของเราในกิจกรรมนี้กันนะคะอันดับแรกเลยจะมีแผ่นพลาสติกใสนะคะมีสำลีนะคะสำลีนี้เป็นสำลีแผ่นนะคะอันต่อไปจะเป็นน้ำสีผสมอาหารแล้วก็จะมีจานสำหรับไว้รองนะคะเดี๋ยวเราไปทดลองกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มการทดลองกันเลยนะคะอันดับแรกเลยเราจะนำสำลีนะคะสำลีนี้จะมี6ชั้นนะคะนักเรียนสังเกตดูดีๆนะคะจะเป็น6แผ่นนะคะจะเป็น6ชั้นในลักษณะแบบนี้นะคะวางเรียงลงไปนะคะ4แถวนะคะแล้วก็นำแผ่นพลาสติกมาวางทับไว้นะคะแล้วเราก็จะนำแผ่น สำลีนะคะไปวางทับอีก2ชั้นนะคะ4แถวเหมือนเดิมนะคะแล้วให้เรานำสีผสมอาหารเหมือนเดิมนะคะเทลงไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสำลีนี้จะดูดซับน้ำได้หรือดูดซับน้ำไม่ได้นะคะแล้วก็จะมีแผ่นพลาสติกด้วยนะคะ เทลงไปเลย เทลงไปเลยนะคะ เทลงไป เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่ามันจะมีความแตกต่างอย่างไรนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ดูนะคะนักเรียนสังเกตดูนะคะว่ามันจะมีการดูดซับน้ำขึ้นมานักเรียนสังเกตดูดีๆนะสังเกตดูดีๆนะคะเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ประมาณ2นาทีมาเดิมเดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันนะคะว่าสำลีของเรานั้นดูดซับน้ำได้ดีหรือไม่ดีนะคะหรือดูดซับน้ำได้หรือดูดซับน้ำไม่ได้นะคะเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหลังจาก2นาทีผ่านไป2นาทีแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างกันนะคะว่ามันจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวดูข้างล่างก่อนนะคะดูข้างล่างก่อนเดี๋ยวเราจะเอาแผ่นพลาสติกออกนะคะเอาแผ่นพลาสติกยกออกมานะคะนักเรียนจะสังเกตดูนะคะแผ่นพลาสติกนี้นักเรียนสังเกตดูสำลีเป็นไงคะแดงหมดเลยแสดงว่ามันดูดซับน้ำโดยการดูดเอาน้ำสีแดงนะคะเข้าไปอยู่ในสำลีทั้งหมดเลยแต่ชั้นบนของเรานะคะชั้นบนของเรานะคะที่มีแผ่นพลาสติกใสอยู่นะคะไม่มีสีแดงนักเรียนสังเกตดีๆเพราะอะไรเพราะว่าพลาสติกนะคะมีสมบัติอย่างหนึ่งคือ กันน้ำได้นั่นเองนะคะพลาสติกสามารถกันน้ำได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเขาจึงนำพลาสติกไปทำเป็นร่มหรือว่าไปทำเป็นเสื้อกันฝนนั่นเองนะคะ
วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ จะมาแจ้งภาระงานของวันที่ 12 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2564 นะคะ ให้นักเรียนดูสื่อออนไลน์ การทดลองการดูดซับน้ำของวัสดุชนิดต่างๆนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 73 นะคะ ค่ะก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดนั้นเดี๋ยวเรามาดูสมบัติของวัสดุกันก่อนเนาะวัสดุแต่ละชนิดนะคะมีสมบัติที่แตกต่างกันนะคะวัสดุบางชนิดมีสมบัติการดูดซับน้ำนะคะวัสดุบางชนิดเมื่อนำมาผสมกันแล้วจะได้สมบัติใหม่ที่เหมาะต่อการใช้งานนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นสมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุนั่นเองนะคะ วัสดุแต่ละชนิดมีสมบัติเฉพาะตัวที่แตกต่างกันออกไปนะคะสมบัติการดูดซับน้ำเป็นสมบัติเฉพาะตัวอย่างใดอย่างหนึ่งของวัสดุบางชนิดนะคะอย่างเช่นผ้า กระดาษเป็นต้นนะคะเราจึงนำวัสดุที่มีสมบัติการดูดซับน้ำนะคะไปทำเป็นวัตถุเพื่อใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆอย่างเช่นนะคะใช้ผ้านะคะที่ดูดซับน้ำได้มากเนี่ยนะคะทำเป็นผ้าเช็ดตัวนะคะใช้พลาสติกซึ่งไม่ดูดซับน้ำนี้นำมาทำเป็นร่มนะคะอันนี้เป็นสมบัติของวัสดุนะคะเดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดหน้าที่73กันนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ แบบฝึกหัดของเราก็คือสรุปผลการทดลองนะคะอันนี้จะเป็นแบบฝึกหัดต่อจากครั้งที่แล้วนะคะต่อจากครั้งที่แล้วนะคะสรุปผลการทดลองได้ว่าอย่างไรนะคะอันนี้ให้นักเรียนทำเองนะคะโดยให้นักเรียนนำคำข้างบนนี้นะคะเอาไปใส่ในช่องว่างนะคะแล้วก็ติ๊กข้อความที่ถูกต้องให้ด้วยนะคะอันนี้ให้นักเรียนทำเองนะคะ เอาละค่ะจบคลิปแล้วอย่าลืมทำกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องการดูดซับน้ำของวัสดุหน้า 73 นะคะให้ครูอ้อมด้วยนะคะแล้วก็ทบทวนบทเรียนดูแลตัวเองนะคะพบกันเปิดเรียนนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ